สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสาวๆ เข้าสู่ UNPACK แกะลองเหมือนเคยนะคะ เข้ากลางเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ เร็วจริงๆ ค่ะ นี่ก็เดือนที่ 2 ของปีแล้วนะคะ คราวที่แล้วใช่ไหมเราเป็นอะไรที่มันแบบดูแฟนซีมาก และสาวๆ หลายคนก็อาจจะเข้าไม่ถึง แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงอายไลเนอร์ที่เอาไว้ทำ inner liner โดยเฉพาะค่ะ เฮ้ย มันเป็นของถูกและดีที่หลายๆ คนเมินนะ เอาจริงๆ แต่ว่าวันนี้เราเห็นว่าเฮ้ยเขามีของออกใหม่มา ก็เลยจะเอามาลองกันซะหน่อยนะคะ นั่นก็คือ Pencil Liner จาก in2it ทั้ง 2 รุ่นนี้เลยค่ะ
Feel good, romanticize, romanticize.
และสาว friend ที่จะมาช่วยเราแกะลองในวันนี้นะคะ เป็นสาว jeban แบบสวยคมในตาแขกค่ะ น้องจอย Lady Lilac ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาพูดกันถึง Product แล้วก็มาคุยกับน้องกันนิดนึงค่ะ ก็วันนี้นะคะตัวที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นอายไลเนอร์แบบดินสอของ in2it ค่ะ ซึ่งก็หลายๆคนชอบกัน แล้วก็เป็นของที่ขึ้นชื่อของแบรนด์นี้เหมือนกัน ถามน้องก่อนว่าปกติแต่งหน้านี่ซัดไลเนอร์ไหมคะ
ก็ปกติที่ใช้นะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์แบบพู่กันที่สาวๆใช้กันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับอินไลเนอร์แบบว่าเป็นดินสอหรืออะไรอย่างนี้จอยไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
เพราะว่าขอให้ดูตาน้องนะคะ นี่คือขนตาจริงอะไรจริงนะคะ คือน้องตาอลังการมากก็เลยเข้าใจว่าตาขนาดนี้ inner ไม่ต้องใช้หรอกอ่ะแล้วเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้มาหรือเปล่า
เคยได้ยินอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า สาวๆทุกคนต้องพูดว่าถูกและดีก็ in2it ค่ะ
ใช้อะไรของเขาบ้าง
ก็จะมีเป็นพวก blush on แล้วก็ eyeliner ก็เคยใช้ค่ะ
ก็แบรนด์นี้นะคะก็คือถูกและดีอย่างที่หลายๆคนว่าแต่ว่าเราว่าสิ่งนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามันดีนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาก็ออกมาใหม่2รุ่นมีป้าย new ด้วยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเจ้า Gel Stay Eyeliner Pencil เนี่ยที่เขาบอกว่าทนนานถึง24ชั่วโมงเนี่ยมันจะขนาดไหนกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ลองทั้ง2รุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หนูทาอะไรอยู่
ทาเป็นตัว นี้เลย
นางชื่อว่า Gel Stay Waterproof Gel Liner Pen ลักษณะก็จะเป็น หมุนขึ้นหมุนลงได้นะคะ อันนี้เป็นสีดำเข้ม อีกรุ่นหนึ่งนั้นที่ไม่ได้มีใครทาอยู่ตอนนี้ เนื่องจากว่า <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นดินสอธรรมดาก็ต้องใช้วิธีเหลา อย่าไปพยายามหมุนมันไม่ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เหลาเอานะคะ
ใช่
จำง่ายๆแล้วกันว่ากล่องสีเขียวนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Gel Stay Waterproof Gel Liner Pencil มาพูดถึงตัวนี้ก่อนละกัน เนื่องจากว่าเราลองตัวนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ Waterproof Gel Liner Pencil นะคะ แบบเหลาเอง เป็นยังไงบ้างคะ
เห็นเลยก็คือเหลายากก่อนแล้วใครมันจะไปอยากเหลาใช่ไหมทุกคนก็อยาก บิดหมุนอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ประทับใจเลยนะคะก็จะเป็นเนื้อดินสอ
พี่ขอเขียนไปให้ดูด้วยนะคะ
ก็จะเป็นเนื้อที่โอเคเขียนตรงมือมันอาจจะเขียนง่ายซึ่งเนื้อมันตึงใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามาเขียนตรง อินไลเนอร์ใต้ตาอย่างนี้
สมมติหนังตาเราที่มันเหี่ยวๆหน่อยใช่ไหมคะ มันก็จะ
มันก็จะติดยากมากฝืดแห้งก็ประมาณนี้ค่ะที่ไม่ประทับใจเลยคืออินไลเนอร์หรืออายไลเนอร์มันควรจะง่ายต่อการใช่ค่ะง่ายต่อการเขียน
มีความ Smooth พี่ว่าไปอย่างนี้เลยเขาเอาคำที่เขาเคลมเลยนะ นี่เราไม่ได้พูดเลยเกินกว่าเหตุเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม soft smooth <laughs> เอาเป็นว่า ไม่ค่อย soft และ smooth เท่าไหร่ เอาเดี๋ยวคุยไปตามพร้อมๆกันเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้มีความรู้อะไรไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันจะเขียนยากเขียนง่ายอะไร คือเราอะเคยใช้รุ่นเก่าแล้วมันดี มีลายดอกไม้แบบนี้นะคะ นี่คือรุ่นเก่า นี่คือรุ่นเก่ามันดี ทีนี้เราก็เลยคิดว่ารุ่นใหม่ เฮ้ย ถ้าไม่ทำแล้วดีกว่าเดิมทำทำไม ก็เลยเอามาลอง แล้วก็ นั่นแหละ อย่างที่เห็นนะคะ ก็ soft and smooth ไหม ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
ซอฟแล้วก็ไม่
มัน smooth บนหลังมือนะ
ใช่ค่ะคือ
ถ้าเป็นเราลากอย่างเงี้ย เราก็ซื้อนะ เราก็ว่ามันก็ดู smooth ดี
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าคือมันไม่มีใครไปลองตรงตา <laughs> ซึ่งหนังตาปกติคือ
มันเหี่ยวกว่ามันเหี่ยวกว่ามือทีนี้เขายังบอกอีกว่ามัน
มันเหี่ยวกว่าใช่ค่ะ
last all day อันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ทานะคะ no smudging ก็อาจจะเป็นได้เนื่องจากว่านางดูติดทนแต่ว่า quick drying ใช่รุ่นเนี้ยแห้งเร็วมากกว่ารุ่นนี้ที่เราเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะคะ point ก็คือ เหลา มันต้องเหลา
ใช่ค่ะมัน
หัวโต แล้วก็ไม่ smooth อย่างที่ว่านะคะ
แห้งเร็วจริงค่ะแห้ง
แห้งเกินไปทำให้มันเขียนยาก
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เรามาพูดถึงตัวต่อมาซึ่งอันนี้ไอ้ก็ทาอยู่บนตาตอนนี้นะคะ แล้วน้องก็ทาอยู่เหมือนกันแต่น้องก็จะทาบางๆหน่อยอ่ะตัวนี้เป็นยังไงคะ
อย่างที่บอกเลยคือหมุนง่ายไม่ต้องเหลานะคะ เนื้อมันจะ smooth เขียนง่ายกว่า แล้วก็เส้น มันจะดำกว่าด้วยค่ะ คือมีความเส้นคมชัด
พี่ก็เห็นด้วยเหมือนกัน คือยังไงอ่ะไอ้ความ twist up อ่ะมันดีกว่าแบบเหลาอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันก็สะดวกแล้วก็ถึงมันจะหัวโตหน่อย แต่ว่าความ คือพี่ว่าเขาน่าจะเน้นการใช้เป็น inner พอเป็น inner มันก็ไม่ควรหัวเล็กเกินไป มันจะทำให้เจ็บและเคืองตาได้นะคะ ก็ความหัวโตมันก็โอเคแหละ แล้วก็เส้น smooth ดีและดำ อันเนี้ยมันเป็นสีว่า very black อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้เขาเคลมอะไรบ้าง ตัวนี้เขาบอกว่า smooth gel formula มันก็รู้สึกเป็นเหมือน gel liner ที่อยู่ในรูปแบบดินสอ แล้วก็ smooth จริง twist up and down ข้อนี้มันเหมือนตลก แต่ว่ามันจริงตรงที่บางแบรนด์มันหมุนขึ้นได้
แล้วก็
หมุนลงไม่ได้อีกแล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้คือขึ้นและลงได้นะคะ ต่อมาบอกว่า waterproof and long wearing คือไอเป็นคนหนังตามันมาก แล้วเราลองทาตัวนี้อยู่ 5 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวแทรกภาพให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าจริงๆตัวนี้ได้แอบเอาไปใช้ที่งาน Cat Expo ซึ่งมันร้อนแล้วมันกลางแดดเราใช้อยู่ทั้งวันก็ไม่ทำให้พี่เป็น Panda Expo นะคะ ตัวนี้เราก็ค่อนข้างชื่นชอบแล้ว แต่ว่านางไม่ได้มาสีเดียวนะคะ นางก็มีสีน้ำตาลมาด้วย ก็สีน้ำตาลก็โอเคนะอู้น้ำตาลก็เข้มนะ
สาวหวานค่ะสาวหวาน ถ้าแบบบางคนก็สีดำมันอาจจะดุไปสำหรับบางคนก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ
ทีนี้ตัวสีน้ำตาลเนี่ยพี่ได้แอบ twist มันมาประมาณนี้ แล้วก็เขียน liner แล้วมันก็ดันหัก
เพราะว่าเนื้อมันนิ่ม
เนื้อมันนิ่มเกินไปอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาใช้อาจจะหมุนสักไม่เยอะพอ แต่ว่าจุดหนึ่งนี่แอบเห็นบนตาเราไหม มันเลอะ เนื่องจากว่าถ้าคนที่มีรูปตาแบบเราเนี่ยก็คือตาหลบใน คือเวลาทาไปเสร็จปุ๊บ พอลืมตาปกติมาแล้ว หนังตาลงมาทับปุ๊บเลอะนะคะ เช็ดแล้วก็เลอะอีกเลอะอีก อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะแห้งช้ากว่ารุ่นเจ้าปัญหานี้นิดนึง แต่การที่เขียนง่ายของเขาแล้วก็ความใช้ง่ายของเขาก็พี่ก็โอเคนะ
จอยก็โอเคเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองถูกันดีกว่าว่าทั้ง3รุ่นที่บอกว่าติดทนนานถึง 24 ชั่วโมงนั้น หลุดไหมนะคะ ถูจนมือแดงแล้วอะอ๋อ มีความหลุด
แต่ว่าสีน้ำตาลก็ยังอยู่ก็ถือว่าผ่าน
แต่อันนี้หลุดน้อยมาก แต่สีซีดลง คืออันนี้ดำเข้มกว่า อันนี้มีความซีดกว่า แต่เอาถูออกเหอะ ถ้าจะเขียนแล้วหนังตาเหี่ยวขนาดนี้ เราให้เดาราคาแล้วกันว่าราคาทั้ง2รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่
ตัว นี้ น่าจะประมาณ109 บาทประมาณนั้น
อ่ะ แล้วตัวนี้
น่าจะ 90 ถึง 100
ใจร้ายจังเลยอะเราจะบอกว่าการตั้งราคาของแบรนด์นี้นั้นมีความงงค่ะ เนื่องจากว่าเราซื้อหลายที่ด้วยกันนะคะ ก็ จะมีราคาตั้งแต่ 109 บาทถูกต้องจริงๆ ไปจนถึง 169 บาท ในร้านเดียวกัน 2 สีราคาไม่เท่ากัน
งงค่ะ
งง ก็เลยช่วงราคามันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือตั้งแต่ 109 บาท ไปจนถึง 169 บาท หรือบางที่ก็อาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าอยู่ช่วงนี้แหละก็คือประมาณ 100ถึง170 บาทไม่เกินนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปให้ดาวกัน เราแอบเอารุ่นเก่ามาให้ดูนะคะ นี่คือรุ่นเก่าและนี่คือรุ่นใหม่ รุ่นเก่านี้ได้ข่าวว่าแพรรี่พายนั้นก็มีความชอบกันนะคะ รุ่นเก่าคือที่เป็นลายดอกไม้ แล้วก็รุ่นใหม่ที่เป็นลายเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นเก่านั้นเป็นยังไง หัวบี้ไปแล้วอะ รู้แล้วว่าเขาปรับสูตรทำไม มันนิ่มเกินไป เขาก็เลยไปทำให้มันแข็งขึ้นแข็งขึ้นก็แข็งเกินไป
ถึก ถึก และทน
แต่มันดำมากเลยอะสุดยอดอะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงทำรุ่นใหม่เนื่องจากว่ามันนิ่มเกินไปนั่นเอง
ใช่ค่ะมันดำมาก
งั้นเรามาให้คะแนนกันค่ะ เราจะให้น้องตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือน้อง Gel Stay Waterproof Gel Liner Pencil นะคะ ตัว This is a pencil ของเรานะคะ 1 2 3 <laughs> กูจัดใจดีให้ 2 ต่อมานะคะ เราจะมาให้คะแนนตัวน้อง Gel Stay Waterproof Liner Pen นะคะ This is a pen นะคะจำไว้ว่ารุ่นกล่องสีม่วง อันเมื่อกี้รุ่นกล่องสีเขียวนะคะ
กล่องสีเขียว
โอเค ตัวนี้นะคะให้คะแนนค่ะ 1 2 3ให้อภัยได้ถ้าเกิดมันจะเลอะนิดนึง และนั่นก็คือ UNPACK แกะลอง and Friends ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องสาวคนสวย น้องสาวในตาแขกผู้ซึ่งมีขนตาเป็นแพรและไม่ใช่ขนตาปลอมด้วยนะคะเลิศตรงนี้น้องจอยนะคะ แล้วก็หวังว่าสาวๆก็คงได้รับความรู้นะคะ แล้วก็อาจจะได้จด list ของถูกและดีอีกหนึ่งอย่างไปลงไปใน list นะคะสำหรับใครที่สนใจ Product นี้นะคะ จริงๆเขาก็มีมานานแล้วแหละ ก็อาจจะต้องลองเข้าไปดูใน jeban.com ใน user reviews นะคะ แล้วก็ดูว่าเพื่อนเขาคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกลับมาพบกับ Jeban UNPACK แกะลองได้นะคะ ทุกวันหวยออกค่ะ วันอะไรคะ
วันที่ 1 กับ 16 ค่ะ
เก่งมาก เราต้องการคนแบบนี้มาตลอดทุกวันที่
ใช่ค่ะ
1 แล้วก็ 16 นะคะ ที่ช่อง
ค่ะ
YouTube jeban Official ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Tell me a story I don't want to hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize.